พามาดูโรงเรือนชั่วคราวนะคะทุกคน นี่เล้าไก่เก่าของเราเอง นี่ด้านในนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ไอ้ตัวนี้มีดอกละ ที่ได้ทำการเพาะเมล็ดไว้แล้วก็แกะออกจากถุงซิปล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ปล่อยน้องไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวจะแยกทีหลัง อันนี้มีติดด่างนิดหน่อยนะคะทุกคนนี้นิดหน่อยจริงๆนะ แค่นี้ค่ะ ตรงนี้ไม่ <laughs> เบิร์นแดด อันนี้ก็ทำการปักชำเด็กๆไว้ อันนี้ก็ปักชำติดแล้วนะตัวนี้